SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.
สวัสดีครับ พบกับ You're Welcome Podcast ที่จะเผยเคล็ดลับการเงินและทำให้การลงทุนกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่าย วันนี้อยู่กับผม ดร.โจ๊ก จิติพล พฤกษาเมธานันท์ครับ
สวัสดีค่ะพลอยกมลชนกรามโกมุตค่ะ
สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะดรโจ๊กจากตอนที่แล้วนะคะดรโจ๊กที่เราคุยกันว่าความมั่งคั่งขั้นต้นมันคือ30ล้านบาทเนี่ยแล้วไอ้ตรงขั้นต้นตรงเนี้ยวันนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าทำยังไงและทำอย่างไรเราถึงจะมี
หลายคนบอกว่าฟัง episode ของเราไปแค่2 episode นะครับก็รู้สึกเครียดนอนไม่หลับเลยนะครับเพราะว่าดร.โจบอกว่าต้องมีตั้ง30ล้านแน่ถึงจะมั่นคั่งแล้วก็มั่นคง
นั่นสิ อืม
ก่ายหน้าผากเลยนะครับเพราะว่านึกไม่ออกว่าจะทำยังไงให้มี30ล้านทันใช้ได้ในชาตินี้
อืม
นะครับผมก็ต้องบอกว่าเราค่อยๆคิดกันไปแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูว่าคนที่มีความมั่งคั่งระดับ1ล้านเหรียญนะครับทั่วโลกหรือว่าประมาณ30ล้านบาทที่เราพูดกันถึงเนี่ย เขาเก็บเงินมาได้ยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ความมั่งคั่งมันเกิดจากการรับมรดก
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับคนที่สร้างเองเนี่ยมีแค่ประมาณ 10% เท่านั้นเองที่สามารถทำสำเร็จในเจเนอเรชันของตัวเองได้นะครับ
อืม
จุดเด่นจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าความคิดแล้วก็ความตั้งใจที่อยากมี30ล้านเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นประเด็นแรกที่เราต้องจุดตัวเองให้ติดก่อนนะครับขั้นต่อมาก็คือเราก็ต้องสำรวจสินทรัพย์ของเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีไม่ถึงหรอกหรือว่าเราไม่น่าจะมีเงินได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรากลับไปดูจริงๆเนี่ยว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่
อืม อืม
จริงๆแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแล้วเหมือนกันนะว่าไอ้การมี30ล้านเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากมากนะครับเพราะผมก็เห็นว่าหลายๆคนก็มีบ้านหลายหลังนะครับหลายๆคนก็จะมีที่ดินอยู่นะครับอาจจะไม่ได้มีเงินติดบัญชีไว้แต่ว่าก็มีสินทรัพย์หลายๆอย่างที่สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นความมั่งคั่งและสามารถทำให้ความมั่งคั่งนั้นสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับวิธีการง่ายที่สุดในการคิดก็คือลองไปสำรวจมาเองนะครับแล้วก็ลองตั้งเป้าหมายร่วมกันทั้งครอบครัวนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องการสร้างความมั่งคั่งของเราคนเดียวก็ได้อาจจะเป็นครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่นะครับผมเชื่อว่าลองเอาคุณลูกเข้ามาคุยด้วยนะครับก็อาจจะเป็นแนวทางการสร้างความมั่งคั่งในครอบครัวที่เราจะเห็นภาพกว้างมากขึ้นครับ
อืม อืมแล้วถ้าสมมุติว่าความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นคือสำรวจแล้วไม่มี หรือมีไม่ถึงทำไงต่อดีคะ
หลายคนก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะครับว่าก็ไปหามาแล้วแบบที่ด็อกเตอร์บอกนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีจริงๆ
อืม อืม
รายได้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะครับแล้วมันดูท่าทางเหมือนจะไม่มีโอกาสที่จะไปถึงเลยควรตั้งเป้าหมายขนาดนั้นจริงๆหรอ
อืม อืม
นะครับผมบอกว่าเป้าหมายจริงๆวิธีการคิดเนี่ยอยากจะให้คิดในเชิงของ wealth management นะครับก็คือ
อืม
มีทั้งเงินแล้วก็เวลาเงินไม่ใช่ทุกอย่างนะครับเวลาสามารถช่วยเราได้เหมือนกันแต่จุดแรกที่เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่ามันมีความเป็นไปได้
อืม
นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถของเรา แต่ถ้าเราขาดในเรื่องของเงินการสร้างอินคัมเช่นเรามีรายได้น้อยเกินไปนะครับตรงนี้เราจะเริ่มคิดแล้วว่ามันมีวิธีไหนไหมที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ
อืม
อย่างเช่นง่ายๆคือถ้าเราบอกว่าเรามีรายได้ที่อยู่ในระดับที่ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าพอมีพอใช้นะครับเงินเดือนสักประมาณ100,000นะครับเราอาจจะบอกว่าก็พอมีพอใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปสำรวจจริงๆแล้วมันไม่สามารถจะทำให้
อืม อืม อืม
ไปถึงเป้าหมาย30ล้านได้เนี่ยเราจะเริ่มคิดแล้วว่าเราอยากจะสร้างรายได้อย่างอื่นตรงไหนซึ่งผมว่าตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ
อืม
ส่วนข้อ2ที่มักจะเป็นจุดอ่อนของหลายๆคนก็คือมารู้ตัวเมื่อเวลาเหลือไม่เยอะนะครับอย่างเช่นอาจจะรู้ตัวเมื่ออายุประมาณ50หรือ60แล้วนะครับ
อืม อืม
แค่จะมีเงินหลังเกษียณเนี่ยยังลำบากเลยจะมาบอกว่าต้องสร้าง30ล้านเพื่อเป็นการสร้างความมั่งคั่งของครอบครัวเนี่ย
อืม
ก็มันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะยากเกินไปแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ผมต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยการสร้างความมั่งคั่งอย่างที่ผมบอกคุณพลอยตอนต้นเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำสำเร็จในเจเนอเรชันตัวเองแต่ว่าเราสามารถสร้างมรดกไว้ให้ลูกหลานเราได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าในรุ่นเราอาจจะไม่มีแล้วแต่มันดีกว่าไหมที่เราจะสร้างความมั่งคั่งไว้ให้ลูกหลานของเรานะครับแล้วก็คุยพร้อมกันเลยบอกว่าพ่อแม่เนี่ยได้สร้างมรดกเก็บไว้ให้ลูกเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดร่วมกันนะว่าการลงทุนของเราควรจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ทำให้การรักษาความมั่งคั่งเนี่ยเกิดขึ้นรุ่นต่อรุ่นนะครับ
อืม
อนาคตอาจจะไม่ใช่เราก็ได้อาจจะเป็นรุ่นหลานเราที่มี30ล้านแต่ตรงนั้นก็จะเป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเราในอนาคตเช่นเดียวกันครับ
อืม อืมเข้าใจแล้วงั้นถ้าเกิดเรากลับมาถึงเรื่องปัญหาอีกอันหนึ่งต่อจากที่ว่าสำรวจทรัพย์สินแล้วยังมีไม่ถึงต้องสร้างและสมมติว่าสร้างแล้วแต่ยังไปไม่ถึงฝันคือสร้างแล้วล่ะพยายามสร้างแล้วอย่างเงี้ยทำยังไงดีคะ
จุดแรกเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการลงทุนเนี่ยอย่างแรกเลยคือการตั้งเป้าหมาย
อืม
แล้วพยายามคิดถึงการลงทุนหรือว่าการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยให้เป็นเหมือนการวิ่ง ซึ่งมันไม่ใช่การวิ่งธรรมดา
อืม
มันเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับ
อืม
เราเลือกเส้นทางให้ถูกต้อง
ค่ะ
ข้อแรก เรารู้ระดับ speed ของตัวเองนะครับ ความเร็วของตัวเอง
อืม
วิ่งให้ไม่เหนื่อยมากแต่ได้ระยะทางดีที่สุดเข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุด
อืม
แล้วก็คิดถึงภาพว่าถ้าเราไปไม่ถึงจริงๆ เราจะส่งไม้ต่อให้ใคร
อืม
ของที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราหรือเปล่า
อืม อืม
หลายคนผมเจอเยอะมากนะครับ เช่น คุณพ่อคุณแม่เนี่ยในสมัยท่านเด็กๆเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าสะสมอสังหาริมทรัพย์เยอะมากเลยนะครับแต่พอเป็นรุ่นลูกเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่ได้อยากได้อสังหาเลย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีความมั่งคั่งในลักษณะนี้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราคิดร่วมกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเห็นภาพตั้งแต่ต้นนะครับ
โอเค
แล้วเราก็ปักเป้าหมายไว้ร่วมกันว่าเราอยากจะให้มีความมั่งคั่งขั้นต้น 30 ล้านก่อน
อืม
ลูกคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะลงทุนตรงไหน เรามีเงินเท่านี้ซึ่งผมเชื่อว่าพอเวลาร่วมคิดกันหลายๆคนเนี่ยแล้วรวมการสร้างรายได้จากหลายๆคนเนี่ยเราจะได้ไอเดียที่แข็งแกร่งมากขึ้น
อืมอืมอืม อืม
แล้วมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นครับ
อืม อืมก็คือกำหนดเป้าหมายร่วมกันก็จะดีที่สุดนะคะแล้วมันมีไหมคะดรกรณีที่แบบเคยมีแล้วเคยมั่งคั่งไปถึงจุดที่ฝันแล้วแต่อยู่ดีๆก็กลับมาไม่มีอะไร
ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นจุดที่ผมใช้คำว่ากับดักหยุดรวยนะครับ
อืม
เกิดทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับเขาบอกว่ามีอยู่
ค่ะ
4-5 เรื่องด้วยกันที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับว่า
ค่ะ
4-5 เรื่องนี้ถ้าเกิดกับเราเราต้องรู้ตัวให้ทัน เพราะมันเป็นจุดที่จะทำให้เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายความมั่งคั่ง หรือถ้าเรามีความมั่งคั่งแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะกลับมาไม่มั่งคั่งก็ได้อย่างแรกคือการลงทุนที่กระจุกตัวเกินไป
อืม อืม
จำไว้เลยนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่จำไว้ว่าอย่าลงทุนที่กระจุกตัวเกินไปนะครับ
ค่ะ
อย่างที่2คืออย่าใช้เงินเกินรายได้ที่เราสร้างได้
ค่ะ
ตรงนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเป็นจุดอ่อนที่หลายคนก็ไม่ได้ระมัดระวังนะครับแล้วก็คิดว่าการใช้เงินบางอย่างก็อาจจะเป็นการลงทุนก็ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดตรงจุดนี้โอกาสที่จะไปไม่ถึงความมั่งคั่งมีความเป็นไปได้สูงมาก
อืม อืม อืม
อันดับ3คือการกู้เกินตัวแล้วก็มีหนี้มากเกินไป
อืม
นะครับถ้าเกิดเรามีหนี้มากเกินไปเนี่ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราสร้างความมั่งคั่งอาจจะเป็นความมั่งคั่งที่แค่เอาไว้ใช้หนี้เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นความมั่งคั่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นคงได้เพราะมันไม่เพิ่มรายได้ให้เรานะครับเรื่องที่4คืออย่าลืมคิดเรื่องภาษีด้วยนะครับหลายคนก็ลงทุนจนลืมนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมก็ลดหย่อนภาษีมากเกินไปหน่อยพอสุดท้ายคำนวณออกมาต้องจ่ายภาษีเพิ่ม
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
จะไม่มีเงินเอานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจำเป็นจะต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าปีต่อปีนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องต่อมาก็คือปัญหาครอบครัวนะครับต้องคิดร่วมกันจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มองทั้งครอบครัวจริงๆและไม่ได้มีเป้าหมายในการวางแผนการสร้างความมั่งคั่งพร้อมกันทั้งครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นคุณพลอยคนเดียวที่หาเงินแล้วก็คุณลูกเนี่ยใช้เงินจนหมดนะครับแล้วสุดท้ายเราก็ไปไม่ถึงความมั่งคั่งก็ได้แต่ถ้าเกิดคุยกันดีๆนะครับแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะแก้ปัญหานี้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการเมืองให้ดี
อา
เรื่องการเมืองเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราประเมินได้นะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ในประเทศที่มีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการเมืองเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามขยับกระจายการลงทุนไปในประเทศที่คิดว่าปลอดภัยกว่าซึ่งตรงนั้นน่ะก็จะเป็นจุดเรียกว่ากับดักหยุดรวยซึ่งเราสามารถหลบเลี่ยงได้ถ้าเราอยากมีความมั่งคั่งในอนาคตครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งเลยค่ะ งั้น episode เนี้ยเราสรุปได้เลยว่าเรื่องความมั่งคั่งเนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของตัวคนเดียวแต่ถ้าคุณมีครอบครัวคุณต้องวางเป้าหมายร่วมกันนะคะ แล้วก็ความสำเร็จที่คุณจะมั่งคั่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดในรุ่นของเราก็ได้เราอาจจะทำการวางแผนเพื่อให้ลูกหรือให้หลานเรานะคะและสุดท้ายก็คือระวังกับดักหยุดรวยซึ่งจะทำให้คนที่เคยมั่งคั่งกลับไปไม่มีก็ได้
ถูกต้องครับผมเชื่อว่าหลายคนแนะนำนะครับลองกลับไปฟัง episode นี้อีกหนึ่งครั้งและผมเชื่อว่าการสร้างความมั่งคั่ง30ล้านให้ทันใช้อาจจะบอกว่าทันใช้ในรุ่นเราได้ยิ่งดีนะครับหรือว่าทันใช้ในรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถแน่นอนแล้วอย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ You're Welcome เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับทางการเงินและการลงทุนที่สามารถนำไปปรับใช้กันง่ายๆสำหรับวันนี้ผมกับคุณพลอยก็คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ